สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูเจษอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยนะคะ ก็วันนี้มาเจอกับคุณคุณครูเจษนะคะ จะเป็นคลิปที่สามของสุของสัปดาห์นะคะ เป็นคลิปสุดท้ายนั่นเอง หลังจากที่เราเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ เราเรียนหนังสือเล่มนี้มาแล้วนะคะ ในบทที่หนึ่งก็คือเจ้าเนื้ออ่อนเอ้ยแล้วก็บทที่สองนะคะ เป็นเรื่องมาเล่นกันใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูเจษจะพาไปบทที่สามนะคะ ชื่อบทว่าของเธอของฉันนั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้า ยี่สิบ ไว้รอคุณครูได้เลยค่ะ หนึ่ง เตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำ สอง ทักษะภาษา แล้วก็สามใบงานที่คุณครูเจษแจกให้นั่นเองนะคะ เตรียมมาสามอย่างเนาะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย ค่ะ เดี๋ยว อ่า คุณครูก็มีรูปภาพให้ดูเหมือนเดิม รูปภาพนี้จะอยู่ในหน้าหนังสือนะคะ นักเรียนให้นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าในภาพนี้มีอะไรบ้างเป็นส่วนประกอบของภาพ อ่า มีเด็ก มีผู้ใหญ่ มีคุณตารดน้ำต้นไม้ มีคุณแม่กวาดบ้าน มีเด็กๆกำลังเล่นกัน บ้างก็เล่นหมายกเยกใช่ไหมคะ บ้างก็ขี่ม้าก้านกล้วยอยู่ด้านหลัง บ้างก็แบบเล่นตุ๊กตา หรือกำลังกินขนมปิกนิกอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่สวน อยู่ที่ลานบ้าน แล้วก็สองคนนี้กำลังเล่นกัน เหมือนกำลังลากอะไรสักอย่างอยู่นะคะ เอ่อ มันจะเรียกว่ากาบหมากนะคะ มันจะเป็นกาบของต้นหมาก แต่คนนึงจะเป็นคนลาก ส่วนคนนึงจะเป็นคนนั่งนั่นเองนะคะ ส่วนข้างบนเล่นห่วงยางกันอยู่ค่ะ คนไปอยู่ในห่วงยางแล้วก็แกว่งไปแกว่งมานั่นเอง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับของเธอของฉัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ คุณครูมีรูปสองรูปให้ดูเหมือนเดิมนะคะ รูปแรกคือฝั่งนี้ อ่า เดี๋ยวคุณครูแบ่งฝั่งให้ก่อน นักเรียนจะได้เห็นชัดเจน อ่า ครูแบ่งฝั่งให้นะ ปึ๊บ ฝั่งนี้คือฝั่งที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้คือฝั่งที่สอง นักเรียนลองสังเกตภาพฝั่งที่หนึ่งกับฝั่งที่สอง ฝั่งที่หนึ่งมีเด็กน้อยสองคนค่ะ มือเขาบังคับอะไรอยู่ มันคือรถไฟใช่ไหมคะ มันเป็นรถไฟที่อยู่ในรางใช่ไหมคะ บังคับให้แล่นไปตามรางใช่ไหม กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน ส่วนอีกภาพ เป็นภาพเด็กผมแกะคนหนึ่งกำลังลากกาบหมาก เด็กน้อยคนหนึ่งกำลังนั่ง ซึ่งคุณตาก็มองอย่างชอบใจอยู่ สองภาพนี้นักเรียนเห็นความแตกต่างไหมคะ ว่ามันต่างกันตรงไหน หนึ่ง ต่างกันแน่นอนคุณครู เพราะว่าเล่นไม่เหมือนกัน ใช่ค่ะ เขาเล่นไม่เหมือนกัน สอง มันแสดงถึงยังไงคะสองภาพ อ่าภาพหนึ่งมันเป็นยังไงคะ ภาพหนึ่งมันดูทันสมัย มันดูเป็นปัจจุบัน มันมีรถบังคับ เป็นการเล่นแบบเด็กแบบสมัยปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ เล่นรถบังคับ เล่นรถราง ส่วนฝั่งที่สองหรือภาพที่สองนะคะ จะเป็นการเล่นแบบสมัยโบราณ เห็นไหมคะ แค่มีกาบหมากคือกาบของต้นหมากหรือกาบของต้นไม้อะค่ะ ก็เอามานั่งแล้วก็ลากกันสนุกสนานได้ ดังนั้นสองภาพนี้นะคะทำให้นักเรียนเห็นการละเล่น โดยแบ่งเป็นการละเล่นในปัจจุบันกับการละเล่นในอดีตนั่นเอง ซึ่งการละเล่นแต่ละอย่างต่างกัน แต่ทั้งสองมีความสนุกและก็เสน่ห์ของแต่ละการเล่นที่ต่างกันนั่นเอง ต่อไปสไลด์ต่อไปค่ะ สไลด์ต่อไปครูแบ่งสองฝั่งเหมือนกัน อ่านักเรียนสังเกตค่ะ ฝั่งที่หนึ่งจะมีอะไรบ้าง อ่า มีตะกร้าผักผลไม้ มีกะหล่ำปี มีเห็ด มีคะน้า มีมะเขือเทศ มีพริกหยวก มีขนมเค้ก มีกุ้งอยู่ในจาน มีหม้อหุงข้าว ก็คือสิ่งเหล่านี้นะคะ เราจะเรียกว่าของอะไรคะอ่ามีเค้ก มีผัก มีข้าว มีน้ำปลาต่างๆ อ่า มีของ มีทั้งของกิน แล้วก็ของใช้นะคะ ครูแบ่งเพิ่มแบบนี้ได้นะคะ อ่า เนี่ย แบ่งเป็นแบบนี้ได้เลย ก็คือฝั่งนี้จะเป็นของใช้นะคะ ของกินกับของใช้จะต่างกัน ของใช้ก็คือเอาไว้ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ หรือเป็นเครื่องแต่งกายที่เราเอาไว้สวมใส่ ส่วนของกินแน่นอนก็คือมีเราเอาไว้กินเอาไว้บริโภคเพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตหรือแข็งแรงนั่นเองค่ะ อ่ะ ไปต่อสไลด์ต่อไปค่ะ อ่ะ คุณครูจะพาไปที่หน้า ยี่สิบสอง ค่ะ ยี่สิบสอง คุณครูจะพาอ่านไปก่อนนะคะ อ่า เริ่ม ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันคือเธอ อีกรอบนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูอีกสักรอบนะ ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เราเป็นเพื่อนกัน คือฉันคือเธอ เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ เห็นไหมคะ ดังนั้นรูปภาพที่คุณครูกล่าวมาทั้งหมดนะคะ เป็นการเล่น แล้วก็มีของกินของใช้หรือของเล่นนั่นเองนะคะ มันเกี่ยวกันว่าเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะ เขาเป็นเพื่อนกัน ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน คือคนสองคนนะคะ เราเป็นเพื่อนกันนั่นเอง เธอมีของเล่น ฉันมีของใช้ เราแบ่งกันได้ ของฉันของเธอ แต่ละคนมีของของตัวเองและเอามาแบ่งกันเล่นนั่นเอง ต่อไปนักเรียนดูภาพนี้ค่ะ ช่วยช่วยคุณครูสังเกตหน่อยภาพนี้มันคือภาพอะไร แน่นอนค่ะ คือเด็กนักเรียน น่าจะอยู่ในห้องเรียน โดยอันนี้ก็น่าจะเป็นห้องเรียนปกติเด็กผู้หญิงกำลังนั่งโต๊ะของตัวเองอยู่ ส่วนเด็กผู้ชายกำลังหยิบของอะค่ะ ให้กับเด็กผู้หญิง มันคืออะไรคะ มันคืออยู่ดีๆเขาให้เลยไหม ดูหน้าตาแบบผู้หญิงก็แบบอุ้ยตกใจอะไรอย่างเงี้ย อ่าค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นการที่ผู้หญิงทำของอะไรคะ ทำของหล่น แล้วก็เกิดแบบสับเปลี่ยนกันนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปอ่านบทนี้เลยค่ะ บทนี้ชื่อบทว่า นี่ของของเธอค่ะ ชื่อบทว่านี่ของของเธอนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านเนาะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดไปที่หน้า ยี่สิบสาม ก็ได้ค่ะ อ่านในหนังสือไปพร้อมกับคุณครูก็ได้เลย หน้า ยี่สิบสาม นะคะ ชื่อบทว่านี่ของของเธอค่ะ นี่ของของเธอพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่านกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ อีกรอบนะคะ นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ โดยผู้แต่งนะคะจะเป็นคนคุณฉันขำวิไลนะคะ เป็นคนแต่งบทกลอนนี้อ่ะเดี๋ยวอีกรอบนึงนะคะ คุณครูจะอ่านวรรคหนึ่งแล้วนักเรียนอ่านตามเลยนะ หนึ่ง สอง สาม นี่ของของเธอ ตามนักเรียนเลยค่ะ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงบทนี้นะคะ และทีนี้ตอนสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะ เขาก็มีการบรรยายว่า ฉันเป็นเพื่อนเธอ เธอเป็นเพื่อนฉัน เรามาแบ่งปัน ของฉันของเธอ นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นการจบเรื่องนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของเพื่อนกันนะคะ ที่ต่างคนต่างมีของกินของใช้ ซึ่งแต่ละคนก็จะเอามาแบ่งปันกัน เพราะเป็นเพื่อนกัน หรือในตอนที่เพื่อนทำของตก หรือของมันสลับเปลี่ยนกัน มันสับเปลี่ยนกัน เราก็รู้จักเอาของไปคืนเจ้าของนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปฟังบทนี่ของของเธอกันค่ะเด็กๆแป๊บหนึ่งนะคะ
ว่าในบทอาขยานเขาจะทำอย่างไร
นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ฟังอีกรอบนะคะนักเรียน
ของของฉัน
เขาจะทำอย่างไร
นี่ของของเธอ นั่นของของฉัน มันสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอ ที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้ นำมาให้เธอ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทนี่ของของเธอนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปสไลด์ของเราเลย อ่า โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนบทที่สามของเธอของฉันนะคะ แล้วเราก็ได้ฝึกอ่านบทนี่ของของเธอไปแล้วนะคะ นักเรียนได้ข้อคิดอย่างไรบ้างคะ คุณครูนะคะก็ได้ข้อคิดว่า เรานะคะจะไม่นำของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะคะ ต่อให้เพื่อนจะทำตกไว้นะคะ หรือจะเป็นของสิ่งที่เราอยากได้ แต่ในเมื่อคนอื่นทำตกหรือคนอื่นทำหล่นนะคะ เราจะต้องคืนให้เจ้าของนะคะ แล้วก็คุณครูได้อีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราเป็นเพื่อนกัน เราจะต้องรู้จักแบ่งปันของให้เพื่อนนะคะ ซึ่งเพื่อนอาจจะมีของกินเราอาจจะมีของใช้ แต่เมื่อเราแบ่งปันกันนะคะ เราก็จะได้ ทั้งสองของทั้งสองอย่างเลยนั่นเองนะคะ คุณครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนนะคะ รู้จักแบ่งปันของไม่ว่าจะให้กับเพื่อนหรือกับพี่กับน้องหรือให้ทุกๆคนนะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปทำใบงานกันเลยค่ะนักเรียนสำหรับใบงานนะคะในเล่มทักษะภาษานะคะ ก็คือหน้า เก้าสิบสอง นักเรียนบางคนอาจจะทำแล้วนะคะ ก็คือให้เปิดหนังสือตามที่คุณครู ขึ้นมาเลยนะคะ ในตามหน้าจอนี้นะ หน้านี้เขาบอกว่าให้อ่านประโยคตามครูแล้วเขียนหมายเลขของ ประโยคตามภาพที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยในนี้จะมีสามประโยคนะคะ จะเป็นประโยคแรก เราแบ่งของกันกิน ใส่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง เราแบ่งของกันใช้ หมายเลขสาม เราเก็บของให้กันค่ะ นักเรียนที่นี่มีสามหมายเลข มาดูหมายเลข มาดูภาพแรกค่ะ คือภาพนี้ เด็กผมแกะกำลังขี่ไม้ ขี่ม้าก้านกล้วยนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้ ตรงกับหมายเลขไหนคะ ตรงกับหมายเลขสองนะคะ คือเราแบ่งของใช้กัน ของใช้ในที่นี้อาจจะเป็นของเล่นก็ได้นะคะ นั่นก็คือม้าก้านกล้วยนั่นเอง ไปรูปที่สองค่ะ รูปที่สองเด็กผู้หญิงสองคนนะคะกำลังถือขนมใส่ไส้หรือขนม กำลังแบ่งกันนะคะ ดังนั้นภาพนี้ต้องใส่หมายเลขหนึ่งนะคะ เป็นของกินนะคะ ต่อไปเด็กกำลังเตะฟุตบอลกันก็คือเป็นการแบ่งของใช้กัน ของใช้ในที่นี้หมายถึงฟุตบอลที่เอาไว้เล่นนะคะ ภาพที่สามเป็น ภาพที่สี่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถือปากกาให้อีกชายคนหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นการเก็บของให้กัน ภาพที่ห้านะคะ เด็กผู้ชายสองคนกำลังแบ่งของ ให้กันนะคะ ก็จะใส่หมายเลขสอง ส่วนภาพที่หกนะคะ เป็นกำลังแปรงฟันอยู่แล้วยาสีฟันไม่มีนะคะ ก็เลยเป็นแบ่งของใช้ให้กันนั่นเองค่ะ ส่วนภาพที่เจ็ดนะคะ เป็นเด็กกำลังเล่นหมากเก็บเนาะ ก็คือเป็นแบ่งของใช้หรือของเล่นนั่นเองค่ะ ส่วนภาพที่แปดนะคะ เด็กกำลังยื่นสมุดให้กันนะคะ ก็คือเก็บของให้กันคือหมายเลขสามนั่นเองค่ะ แล้วภาพสุดท้ายภาพที่เก้านะคะ เด็กกำลังเล่นของเล่นนะคะ นักเรียนนั่นก็คือแบ่งของใช้กันนั่นเองค่ะ ส่วน หน้านี้นะคะ หน้า เก้าสิบสาม เขาจะให้เลือกคำให้ตรงกับภาพการละเล่นของเด็กไทยนะคะ การละเล่นหนึ่งขี่ม้าก้านกล้วย นักเรียนคิดว่าภาพไหนคือขี่ม้าก้านกล้วยคะ สอง หมากเก็บ นักเรียนรู้จักไหมเอ่ยว่าหมากเก็บคืออะไร และก็ การละเล่นที่สามคือการตีวงล้อนะคะ เรามาเฉลยกันเลยสำหรับนักเรียนคนที่ทำแล้วนะคะ สำหรับคนนักเรียนที่ยังไม่ทำนะคะ เดี๋ยวเราเขียนตามคุณครูเลยนะ อ่า ภาพ แรกต้องเติมข้อความว่าอะไรคะ อ่า เติมว่าขี่ม้าก้านกล้วยนั่นเองค่ะ ก็คือเอาก้านกล้วยมาประดิษฐ์เป็นม้าแล้วก็เล่นเป็นของเล่น แบบขี่ แบบวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสนุกสนาน ต่อไปภาพที่สองเป็นการเล่นหมากเก็บค่ะ ภาพที่สามคือการตีวงล้อนั่นเอง คือการนำวงล้อยาง วงล้อจักรยานนี่แหละค่ะ เอามาตีเอามาเล่นกัน ส่วนข้อที่สิบสองนะคะ หน้าเก้าสิบสี่ ก็คือวาดภาพการละเล่นที่นักเรียนชอบและระบายสีให้สวยงามพร้อมตั้งชื่อภาพ นักเรียนชอบละเล่นอะไรแบบไหน ชอบละเล่นขี่ม้าก้านกล้วยชอบเล่นหุ่นยนต์หรือชอบอะไรนะคะ นักเรียนเขียนการละเล่นนั้นแล้วก็ตั้งชื่อภาพ ให้ถูกต้องให้สวยงาม แล้วก็ระบายสีให้สวยงามที่สุดนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ หยิบใบงาน บทนี่ของของเธอขึ้นมานะคะ มาคัด ไทยตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะ แล้วก็อย่าลืมท่องบทนี่ของของเธอนั่นของของฉันมาสับเปลี่ยนกันนะคะ พยายามท่องทุกวันแล้วก็จะจำได้นั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คุณครูก็ขอบคุณนักเรียนเหมือนเดิมนะคะ ที่ตั้งใจเรียนตั้งใจดูคลิปคุณครูจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมทำใบงานนะคะ